TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูที่กรุงปารีสในการเตรียมความพร้อมรับมือกับอากาศที่ร้อนจัดด้วยการปรับเปลี่ยนหลังคาค่ะ ในขณะที่กรุงปารีสกำลังเผชิญคลื่นความร้อนอย่างรุนแรงในสัปดาห์นี้ หลังคาที่ปูด้วยแผ่นสังกะสีของอาคารต่างๆในเมือง กลับยิ่งทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนร้อนขึ้นค่ะ ซึ่งหลังคาแบบสังกะสีที่ว่านั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของกรุงปารีส ถูกออกแบบขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 เพื่อขยายพื้นที่ใช้สอยในห้องใต้หลังคา แต่ว่าในปัจจุบันกลับกลายเป็นแหล่งสะสมความร้อนทำให้พื้นที่ใต้หลังคานั้นมีสภาพไม่ต่างจากเตาอบ ซึ่งนักศึกษาวัย 22 ปีรายหนึ่ง ซึ่งพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้นบนสุดของอาคารที่มีหลังคาสังกะสีเปิดเผยว่า ภายในห้องพักของเขามีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ 30 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่บริเวณหลังคาซึ่งรับแสงแดดโดยตรงนั้นวัดได้สูงกว่า 70 องศาเซลเซียส และนอกจากความร้อนภายในแล้ว พื้นระเบียงที่อยู่ติดกับหลังคายังร้อนจัดจนไม่สามารถเดินได้ในช่วงกลางวัน แล้วก็ยังคงสะสมความร้อนไปจนถึงช่วงค่ำเมื่อแนวโน้มของคลื่นความร้อนยังคงเพิ่มขึ้นในอนาคต หลายคนเลยมีความพยายามในการทดลองวิธีการใหม่ๆ เพื่อช่วยลดผลกระทบจากอุณหภูมิที่พุ่งสูง